คุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ลุงเพชรมาถึงนะคะจัดการเลย
อ๋อ
โอ้อาบน้ำให้ลูกชายบ่ลูกสาวบ่ลุงเพชร
อืม
โอ้โห
อย่าดิ้นอย่า
น้ องโซดา น้องโซดา
ดิ้นทำไมลูกฮะ อาบน้ำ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 ก่อน เฮ้ย
มันฮ้อนแหมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันโดดลงแหมลุงเพชรก็เลยได้โอกาส เอาลงอาบเลยแหม
เป็นไร
เฮ้ย
เป็นอะไรบาดนี่ ฮะ ฮะ เฮ้ย หนาวบ่บะ ฮะ หนาวบ่ พอละ พอแล้ว
อาบมันเปียกอาบมันทั่วนั่นเป็นหยังทั้งหางก็ได้นั่น ทั้งหางทั้งเหิงน่ะลุงเพชรเอ้ย อาบลูกให้ลูกยับเจีย
เอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นดิ้นทำไมฮะ พอบ่บะ
ลูกสาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน่ะน้องโซดานะน้องโซดา ลีโอเตรียมตัวอาบน้ำลีโอ
ว่าอย่าไปนะ
น้องลีโอก็เดิน ผ่านไปผ่านมานะคะ โอ้โหลุงเพชรมาถึงก็ จัดหนักจัดเต็มให้น้องหมานะคะ น้องหมา
ไปเลย
ลูกๆสองตัว
ไปแล้ว
แม่ เพิ่นห่อนได้สัน
น่ะมาแล้วพอละ มึงได้บาทนี่สวัสด
เอาตัวนี้ลงไป เอาน้องลีโอลงไป
มาเลย ลีโอ
เอาน้องลีโอลงไป
โยมาเร็วเร็ว ยาม
โอ้โห จับน้องลีโอลงแล้วนะคะ มาถึงก็จัดหนักจัดเต็มเลยลุงเพชร
โอ้ยอย่า
<laughs> อาบน้ำให้น้องหมานะคะ ลีโอ โซดานะคะ
ใจเย็นใจเย็นอาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อนลูก วาย
วาย
ไปเลย
วายอาบน้ำอาบน้ำ
ง่ายๆอาบน้ำง่ายๆ
อาบให้ดีๆอาบให้ดีๆเย็นเย็น
เย็นฉ่ำเลย
อากาศร้อนคุณ FC อบอ้าวเหมือนฝนจะตก ลุงเพชรมาถึงก็เลยจัดการอาบน้ำให้น้องหมานะคะ อาบน้ำแบบไม่มีสบู่แชมพูเลยไม่เป็นไร
ง่าย
น้องหมาป้าอร จำมั่มเลย ลีโอลูบหน้าลูบตาให้ลูกจับเจียนะตาเลย ลูบจับเจีย โอ้ย เบิ่งเอาคุณ FC เลย เออนั่นล่ะ อู้เพิ่นมีแห้งแม่บ่ติงเลย
เออ มีแห้งเนี่ย
มันเย็นมันเนาะเออ เพิ่นเย็นเพิ่นแหม
เออ
ล้างขาทั้งก้นดากให้น้ำแน่เออนั่นล่ะแดงจึงครึ่งพากันไปเล่นดินหลาย ตามภาษาน้องหมาเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยขาขาขา
เนี่ยตัวนี้ก็อาบแล้วนะคะตัวนี้อาบแล้ว
เย็นบ่
นี่น้องโซดานะคะน้องโซดา
ซีโอ เย็นแล้วเนาะวันนี้เนาะ โอ้หัวตีงเลยพันเย็นพัน อืม
หางเพิ่นเด้หางเพิ่นเด้ทั้งหางเพิ่นเด้รูปให้เนี่ย โอ้แวะตลาดเดี๋ยวไปแวะซื้ออันนี้ให้ไม้โซนะ โซ่คล้องคอนะขาดเลยมึงเอาเสือกหยังมาผูกให้
โอ้
เสือกหยังบ่นี่ปูพองแน่ๆเลยผูก
โอ้บ่มีแล้วแต่
เออเบิ่งพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะเสือกข้ออันสายข้อน้องหมาป้าออนมึงเนี่ย
สายรัด สายรัด
ขาดไหมจับ
ขาด
FC เบิ่งแน่นั่น พุ่นน่ะปูพองเพิ่นเอาผูกแหม
สายริบบิ้นนี่
สายริบบิ้น
พอแล้วลูกพอหรือยัง
อาบให้ดีๆ
โอ้ย
เออเอาหางนะหางนะล้างหางดีๆหน่อย ล้างก้นล้าง หางให้ดีๆโอ้ยเย็นนะบ่ห้องบ่ดินบ่ดาวเลยเออ
บอดี้เลย
น่ะ น่ะ ป้าออนก็ขอบคุณคุณ FC นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ลุงเพชรนะคะมาถึงก็จัดหนักจัดเต็มนะคะอาบน้ำให้น้องหมานะคะ น้องหมาร้อนนะคะ
ตัวนี้บอดี้บอกพูดตัวแม่พันอยากดิ้น
น้องหมาร้อนเย็นสบายแล้ว
เย็นเนาะ พอ
เออ
ไม่ยอมไปเลย ไม่ยอมดิ้นเลย
ล้างหูให้น้ำแน่ใบหู
โอ้ย <laughs> น้ำโอ้โหสะบัดสะบัด
<laughs>
ไปพอแล้ว พอแล้ว
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
พอแล้วเนาะ พอแล้ว ไป ไป
รูปหายบ่คาหลังนะ
รูปแล้ว
บ่โอเค
มันคือยังแดงความ
โอเค เออโอเคค่ะคุณ FC
ไปพอแล้วลุกไป
ปล่อยไปแล้วก็เททิ้งเนี่ยน้ำกะละมังนี่พ่อ ปล่อยทิ้งเลยน้ำมาเททิ้งเลยเออ เดี๋ยวจะไปเอาสายยางมาล้าง เออไว้นั่นก่อนเดี๋ยวจะไปเอาสายยางมาล้าง